พร้อมไปที่
จากป้าพร้อยไปที่ป้าพร้อมหรือเปล่าคะ อยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
เออป้าพร้อยไปป้าพร้อมเออ อืม
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ก็ลุงพงษ์นะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ลุงพงษ์มาป้าพร้อยไปป้าพร้อมแล้วต่อไปจะเป็นลุงอะไรลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์
เออ
<laughs> นะคะ ป้าพร้อมอายุเท่าไหร่แล้วคะ
สี่สิบแปดค่ะ
อ๋อ คุณพี่เรียกคุณพี่ได้อยู่เนาะสี่สิบแปด
สี่สิบแปดพี่พี่พร้อมสุพรรณอยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
อยู่อำเภออูทองค่ะ
อำเภออู่ทอง
ค่ะ
ค่ะ
อู่ทองอืม
จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อ่าน้องจิมมี่ถามพี่เขาว่ายังไง
ค่ะพี่พร้อมโทรเข้ามา เห็นบอกว่าจะแนะนำเรื่องของการติดตั้งเสาไฟฟ้า อันนี้ในมุมของพี่พร้อมนี่จะถามว่ายังไงคะ
จะถามว่า เอ่อเขาจะมาตั้ง สายไฟเนี่ยเขาไปที่เข้าข้องข้องเข้าน่ะอยู่ข้างในสุดนู้นน่ะ แต่เขาจะตั้งเสาไฟผ่านที่ ที่ของท่านเองเนี่ยอยู่ที่อยู่กับติดถนนใหญ่นะจ๊ะทีนี้เขาจะตั้งเสาไฟตามถนนไปอะนะ
ครับ ครับ
อืม
ข้างในอะจ๊ะ เขาจะตั้งได้ไหม
ครับ
ถ้าเราไม่อนุญาต
อืม พี่พี่พร้อมเนี่ยบ้านอยู่ที่ดินอยู่ริมถนน
ติดถนนเลยใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ ริมถนนจ้ะ
เพื่อนบ้านอยู่ข้างเพื่อนเพื่อนบ้านอยู่หลังข้างใน
เขาไม่มีบ้านจ้ะมีแต่ที่ทำการเกษตรนะจ๊ะเขาจะเดินไฟเข้าไปในไร่เขาจ้ะ
อ๋อเขาก็จะขอเดินไฟไปใช้เพื่อการเกษตรใช่ไหม
จ้ะ
อ่าเขาจะขอปักไฟเสาไฟในที่ดินของพี่พร้อมใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะถนนใหญ่ค่ะติด
ถนนใหญ่
ถนนใหญ่ค่ะ
มันเรียบถนนไปอะพี่ถนอมแต่มันก็
เลียบถนนนะคะ
เลียบถนนไป
จะผ่าน
เลียบถนน
อ่า
อืม
เข้าไปจ้ะ
เลียบถนนไปเออถ้าเป็นเลียบถนนมันก็เป็นที่สาธารณะมันก็ปักได้อยู่แล้วเนี่ยพี่พร้อม
เขาปักได้ใช่ไหมคะ
ปักได้ครับเพราะมันเป็นที่สาธารณะครับ
อืม
อ๋อแล้วแล้วอย่างกับฉันเนี่ยเป็นที่ติดถนนนี้ฉันไม่มีแบบว่าอย่างกับเออฉันจะต้องแบบที่โล่งๆติดถนนอย่างเงี้ยฉันไม่ไม่มีติดห่วงเขาได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไหมจ๊ะ
พี่จะไปหวงกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่จ้ะคิดไม่คิดว่าไม่อยากให้เขาปักผ่านนะจ๊ะเพราะว่าฉันยังไม่ได้ซุ่มที่ยังไม่ได้ไปทำอะไรยังไม่ได้ปลูกบ้านไม่ได้ทำอะไรที่ฉัน
ทำไมอ่ะ พี่พร้อมครับพี่พร้อม
แล้วก็ จ้ะ
ไอไอจากถนนเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเป็นซอยเข้าไปหรือเปล่าครับ
จ้ะเป็นถนนซอยเข้าไปถนนดำจ้ะ
เป็นถนนซอยถ้าเป็นถนนซอยไปเนี่ยเขาปักริมถนนเนี่ยเป็นทางสาธารณะเงื่อนเงื่อนไขพี่พร้อมฟังผมนิดหนึ่งนะเงื่อนไขเวลาเราขอไฟขอขยขอขยายเขตการใช้ไฟไม่ว่าจะเพื่อการเกษตรหรือเพื่อเพื่อ
ริม
เพื่ออยู่อาศัย
เพื่ออยู่อาศัยนะมันมีอยู่สองเพื่อเนาะเออ
ค่ะ อืม
จ้ะ
การไฟฟ้าก็บอกว่ามันจะต้องมีทางสาธารณะให้เข้าไปปักได้
ใช่ใช่ค่ะ
ปักได้ถ้าไม่มีทางสาธารณะเขาก็จะไม่ปัก
อืม
เว้นแต่ว่า
เป็นเป็นทางร่วมนี้นะคะ
ใช่ต้องเป็นทางสาธารณะทางหลวงที่ที่เป็นทางซอยนี้เขาปักได้ริมทางมันเป็นที่ทางสาธารณะอะครับป้า
ค่ะ
พี่
อ่า
ทีนี้พี่ไม่มีสิทธิ์จะไปค้านเขาอะครับพี่ไม่ค้านเขาไม่ได้ครับเพราะพี่ไม่ใช่เจ้าของกรรมแดนกรรมสิทธิ์ครับใช่ครับแต่ถ้ามาปักในที่ดินของพี่พร้อมดิพี่ค้านได้
อ๋อ
อืม ใช่ค่ะ
อืมแต่แต่มันก็ผ่านหน้าบ้านฉันไปเลยนะคะผ่านหน้าที่ไปเลยนะคะ ไม่ได้
ก็มันอยู่บนมันก็อยู่บนทางสาธารณะใช่ไหมล่ะ
อ่าแค่ผ่านเฉยๆ
จ้า
เออ
แต่มันไม่ได้ล้ำเข้ามาในที่ของพี่ก็ถือว่าเขาทำได้
พี่พี่พร้อมมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปหวงกันแล้วพี่กลัวอะไรอะครับ
ก็เออเขาผ่านไปเขาว่าถ้าหากว่าจะใช้ไฟก็เข้าต่อไปในวันข้างหน้าถ้าฉันไปปลูกบ้านอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ่าต้องช่วยเขาออกไงทีนี้ฉันน้องไฟบ้านที่เราแล้วทำไมเรา
ออกออกค่าอะไรออกค่าออกออกค่าอะไรพี่
ก็ออกค่าเดินสายไฟเดินซื้อเสาไฟเนี่ยค่ะ
โอ้ยไม่ต้อง นี่เดี๋ยวพี่พร้อมฟังผมนะพี่เดี๋ยวพี่ไปคุยกับการไฟฟ้าก็ได้เวลาตอนเข้ามาปักเนี่ยเสานี้ของใครพี่ถามก่อนเสานี้ของใคร
จ้ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเสาของการไฟฟ้าพี่ใช้ฟรีแต่ถ้าเป็นเขาที่เขาอ่าเอาไง
อ๋อ ไม่ใช่ ใช่ของของการไฟฟ้าแต่ว่าเขาซื้อเข้าไปซื้อกันมาจะเข้าไป แบบว่าไงล่ะเข้าไปข้อไฟขยะเขตไม่ได้แล้วเขาก็ไปซื้อลงกันเองอย่างเงี้ยหุ้นกันซื้อมา
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ที่ผมถามเนี่ยผมกำลังจะพูดประเด็นที่สองนี่แหละถ้าเป็นเสาการไฟฟ้าพี่ใช้ได้แต่ถ้าเป็นเสาที่เขาซื้อเองเนี่ยเออนี่เป็นเสาส่วนตัวเขาพี่ไปใช้กับเขาไม่ได้
ค่ะ อืม
พี่พร้อมครับผมเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไม่เป็นเรื่องครับพี่พร้อมกำลังถามเนี่ยนะเพราะว่าหนึ่งเขาปักเสาในที่ดินสาธารณะซึ่งไฟฟ้าเขามีสิทธิ์ปัก
จ้า ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
เราไม่มีสิทธิ์หวงกันแล้วสองถ้าวันหนึ่งที่เราจะต้องขอใช้ไฟเราก็เอาซื้อเสาเข้ามาต่างหากและถ้าเราอยู่ในทางสาธารณะอยู่แล้วไฟฟ้าก็บอกว่าเขาจะให้กี่เมตรโดยที่เราไม่ต้องซื้อเสาครับพี่
จ้ะ
อืมมีเงื่อนไขอยู่นะคะ
ใช่เขาปักให้เลยโดยที่ไม่ต้องซื้อเสาถ้ามันอยู่ในแนวในแนวเสาพออยู่แล้วอ่ะ
อ่าจ้ะ
อย่าห่วงพี่อย่าห่วงอย่าห่วงไปกันเพื่อนไม่ได้ใช่เขาใช้ที่สาธารณะห่วงไม่ได้แล้วคนเราเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันกลายเป็นพี่กับเขาเนี่ยทะเลาะกันขัดแย้งกัน
คือเออทีนี้ก็ จ้ามันก็จะ
อืม
พอเขาวันหนึ่งเขาปักเสาไปแล้วพี่จะใช้ไฟจะไปใช้เสาเขาเขาไม่ให้ใช้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็ขัด
แสดง
ใช่ใช่
แย้ง
ว่าพี่มีปัญหากับเขาไงทะเลาะ
อืม
ใช่
กันทำไมเราพี่น้องกันเปล่านั่นน่ะ
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่พี่น้องจ้ะ
อืม
แล้วอีกคนหนึ่งฉันก็ยังไม่รู้จักเขาเลย
ยิ่งเพื่อนบ้า เออคุยกับเขาดีๆคุยกับเขาดีๆวันหนึ่งเราก็จะใช้ใช้เสาเดียวกันได้พี่
จ้ะ อ่าจ้ะ
เออคุยกันคุยกันใช่ใช่
เราอาจจะไม่ต้องจ่ายเต็มด้วยซ้ำอืม
เขาไม่ให้ใช้ฉันคิดว่าถ้าเขาไม่ให้ใช้ต่อไป
เอื้อเฟื้อกัน เราหนีเขาไม่ได้เขาก็หนีเราไม่ได้เอื้อเฟื้อกันพี่พี่พร้อมเอื้อเฟื้อกันนะ
นะคะ
วันหนึ่งพี่ต้องใช้ไฟขอมิเตอร์ไฟก็ติดที่เสาเขานั่นแหละ
อืม
เขาจะให้เราใช้ไหมคะเราไม่ได้ช่วยเขาออกตังค์
เออพี่ไม่ต้องออกหรอกตอนนี้เป็นเรื่องเขาใช้เรายังไม่ใช้แต่ถ้าวันหนึ่งเราจะต้องขอใช้ไฟเราก็ติดเสาเราเองก็ได้เออถ้าไม่ใช้เราก็ติดเองเท่านั้นแหละ
อ่ะ ค่ะ อืมเป็นเรื่องอนาคตนะเนาะ
แต่ถ้าวันนี้เราดีกันต่อไปเออฉันเกาะมิเตอร์ไว้ที่เสาคุณด้วยนะแล้วเข้าบ้านฉันอย่างเงี้ยก็ได้อยู่ที่วันนี้เราทำตัวกับเขายังไงนะพี่พร้อมนะ
จ้า
เข้าใจนะ
จ้า
เขาบอกว่าเขาบอกว่าญาติพี่น้องญาติพี่น้องเนี่ยอยู่ไกลกันเนี่ย
เข้าใจ
เหมือนเนื้อในป่า
ค่ะ ยังไงก็เป็นเนื้อใช่
อืม
คนอื่นไม่ใช่เป็นญาติพี่น้องอยู่ใกล้ชิดติดกันเนี่ยเหมือนเนื้อในปาก
ไหม <laughs> อ๋อ
นึกออกไหม
อ่า
ค่ะ
ก็แบ่งปันกันกินน่ะเห็นไหม
อืม
เอาหน้าพี่พร้อมนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม